สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้พาชมบ้านนะครับ ว่าไปถึงไหนแล้วใกล้เสร็จแล้วยังนะครับ เริ่มจากหน้าบ้านเลยนะครับ หน้าบ้านตรงนี้จะเป็น ส่วนของ ลังหมักโกโก้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น เครื่องคั่วเมล็ดโกโก้นะครับ แล้วก็เราพาเดินเข้าไปชมบนบ้านนะครับ นี่ครับ ขึ้นบันไดมา เจอแผงรถโกโก้นะครับ นี่ครับบรรยากาศโดยรวมในบ้านนะครับ ผนังจะมีภาพเขียนอยู่นะครับ เขียนแบบง่ายๆนะครับ อันนี้คือมุมที่แสงส่องมาตอนเช้าครับ จะสวยและอบอุ่นมากนะครับ นี่เป็นส่วนของห้อง โถงใหญ่นะครับ ที่เราเดินมาเมื่อกี้ จะเห็นว่า มีตู้เยอะแล้วครับ ตู้นี้จะซื้อเข้ามาเกือบไม่ได้แล้วครับ เต็มบ้านแล้วนะครับ แล้วก็เดินมา ทางนี้ก็จะมีโต๊ะ และตรงนี้ก็เป็นส่วนของห้องทำช็อกโกแลตของน้องน้ำผึ้งนะครับ นี่ครับจะมีเครื่องนวดอยู่ เครื่องสกัดน้ำมัน มีเมล็ดโกโก้ที่บ่มไว้เยอะแยะไปหมดหลายตันนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเครื่องนวดขนาดใหญ่สั่งมาจากอินเดียนะครับ ตู้เก็บไวน์สำหรับบ่มช็อกโกแลตเก็บช็อกโกแลตครับ อันนี้เป็นตู้เย็นใหญ่สำหรับใช้ ทำโน่นทำนี่ครับ แล้วก็เครื่องกระเทาะเมล็ดนะครับ นะครับโต๊ะตัวใหญ่นะครับ ให้ออกมาก็ตรงนี้จะเป็นส่วนของห้องครัวนะครับ ห้องครัวยังไม่เสร็จนะครับ ถ่ายให้เห็นบางมุมก่อนเหลือ นี่ครับ ส่วนมุมนี้ก็คือ มุมที่เดินออกมาจากห้องช็อกโกแลตนะครับ เห็นไหมครับว่าจะมีตู้เยอะแล้วครับ ตู้หลายใบมาก นี่ก็คือ มุมบ้านส่วนชั้นล่างนะครับ